สวัสดีครับ ติ่ง ลาซาด้า รีวิว วันนี้เราจะมารีวิวนี่เลย ไฟไลฟ์สดนะ พร้อมขาตั้ง สองจุดหนึ่ง เมตรนะครับ พอดีว่ามีโปรเจกต์ที่จะต้องถ่ายอะไรที่มันต้องใช้ไฟอ่ะ เออ เพราะว่าช่วงนี้ไฟที่บ้านเนี่ยมันมันรู้สึกมันมึนๆตึบๆไงก็ไม่รู้นะครับ แล้วก็ถ่ายออกมามันไม่ค่อยสวยนะครับ ก็เลยลองสั่งตัวนี้มาดูนะครับ เขามีร้านนี้เขามีหลายขนาดนะครับ มีตั้งแต่ ยี่สิบ เซนนะครับ ก็ราคาถูก ถูกสุดเลย สี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ แต่ว่าที่ผมสั่งมานี่รู้สึกจะเป็น ยี่สิบเจ็ด เซนมั้ง แพงขึ้นมาหน่อยเป็น ห้าร้อยห้าสิบ อยู่ไหนวะ ที่ผมสั่งมามัน ห้าร้อยห้าสิบ อ่ะ ยี่สิบเจ็ด เซน เออ อันนี้นะครับ แล้วก็มีค่าจัดส่งอีก หกสิบเก้า บาท ก็ดูแล้วก็ไม่แพงนะครับ แล้วก็รีวิวค่อนข้างดีนะครับ มี มีคนปลาบปลื้มค่อนข้างเยอะนะครับ ก็เลยลองสั่งมาดู ตอนนี้ของก็อยู่ที่บ้านแล้ว อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูของกันเลยว่า สภาพมันจะเป็นเช่นไรและใช้งานจะดีแค่ไหน อ่ะ ที่ร้านเขาส่งมาก็สภาพเป็นอย่างนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะลอง แกะกันดูว่า แล้วก็ประกอบกันดูว่าโอเคออกมาหน้าตาจะเป็นยังไง โอเค แกะกล่องไฟมาก็จะมีตัวไฟนะครับ แล้วก็มี มีสายไฟ สายไฟก็ยาวยาวพอสมควร ก็น่าจะยี่สิบเจ็ดแล้วอันนี้ อ่ะโอเค ก็โอเคใหญ่ดีครับ ตัว โอ้ตัว control ค่อนข้าง สายค่อนข้างยาวเลยนะ ก็ต่อกับ power bank ได้อะไรได้ นะครับ อ่ะโอเค ตัว ที่เขาแถมมาในแพ็คนี้เป็นอะไรดูสิ ก็จะเป็นตัวติดนะครับ ตัวล็อกมือถือกับ ตัวไฟ โอเค ดูซิใส่ยังไง อ๋อ ด้านหลังเขาก็จะมีที่ล็อกอยู่อย่างนี้เลย มีฮุกอยู่อย่างนี้นะครับ แล้วก็ เออ ไม่ยากต่อไม่ยาก แล้วก็อันนี้ใส่เข้าไป แล้วก็ อันนี้หมุนเข้าไป อืม ได้แล้ว อ่ะ โอเค แล้วก็ หลังจากเราใส่ตรงนี้ได้แล้วนะครับ เราก็ใส่ตรงขาตรงนี้ อืมเอาไว้ล็อกกับขาตั้งตรงนี้นะครับ โอเคแล้วทีนี้เราก็มาแกะขากันเลย อ่ะโอเคตัวขานะครับเวลาดึงออกมาเนี่ยมันดึงได้สามท่อนนะมันจะมีจุดล็อกอยู่นะครับอันนี้ อันนี้ก็ดึงได้นะครับเนี่ย ก็สูงประมาณสองเมตรสองเมตรจริงๆอ่ะ สองจุดหนึ่ง เมตรเพราะตู้นี่มันตู้นี่มันก็สูงประมาณ สองจุดหนึ่ง เมตรพอดีเลย นะครับ โอเคแต่เราไม่ใช้สูงขนาดนั้นเราเอาใช้ประมาณนี้ เราใช้แค่ไหนเราก็ปรับปรับตรงนี้ได้เลยตรงนี้ก็มีหัวเอาไว้ต่อกับไฟ ได้แล้วเรียบร้อยตรงนี้เหมือนเมาส์กล้องนะครับบิดบิดเพื่อเพื่อให้มันแน่นได้เนี่ยแน่นแล้วหรือว่าถ้าคุณจะก้มๆเงยๆก็บิดตรงนี้ออกแล้วก็หมุนใช่ไหมครับมันก็จะก้มได้เงยได้มันก็จะก้มได้ประมาณนี้นะแล้วก็ได้ได้แล้วแต่แล้วแต่สะดวก อ่ะประกอบเรียบร้อยนะครับตอนนี้ผมจะใช้ power bank นะใช้ power bank เป็นตัว ให้พลังงานนะครับพอเสียบ power bank เข้าไปปุ๊บ นี่ ปุ่มเขาก็จะมีไฟอยู่นะครับ แต่ว่าต้องต้องรีบนะเพราะว่า power bank พอมันพอมันไม่จ่ายไฟออกสักพักเดี๋ยวมันก็ดับไปเอง นะครับอันนี้เราต้องรีบอ่ะพอเราเสียบกับ power bank ปุ๊บปุ่มเขาก็จะมีไฟติดขึ้นมาแล้วก็กด อ่ะปุ่มแรกเป็นไฟสีส้มนะครับ มีหรี่ เปลี่ยนสีเปลี่ยนโทนได้นะครับ เปลี่ยนได้หลายโทนเลยทีเดียวมีเหลืองเข้มเหลืองอ่อนเนี้ย นะครับมีหรี่ได้ ปิดเปิดเปลี่ยนโทน เร่งได้ โอ้สว่างพอสมควรนะสว่างเลยเลย เออ แต่ power bank อันนี้รู้สึกจะไม่ไม่รองรับกัน <laughs> ไอ้นี่เท่าไหร่นะครับ อ่ะเราจะมาทดสอบกันนะครับดูหน้าเป็นไงมั่ง ดูสภาพหน้า นี่ห้องนี้ปิดไฟหมดเลยนะตอนนี้ก็อากาศก็ก็เย็นแล้วด้วยมืดแล้วด้วย เนี่ยดูข้างหลังฟ้าข้างหลังได้มืดแล้วนะครับดูดูหน้าแล้วกัน ว่าเป็นไงสว่างพอไหม นะครับ ก็ตัวกล้องมันก็ต้องยื่นออกมาด้านหน้าหน่อยนะผมก็ว่าแปลกๆแต่ว่าก็มันก็ไม่ได้บังไฟอะไรนะ เออตัวโทรศัพท์อ่ะมันต้องยื่นออกมาด้านหน้าจะดันมันเข้าไปด้านหลังก็ไม่ได้ โอเคเดี๋ยวมาเทสกันดูกันหน่อยครับอ่ะอันนี้เป็นการใช้กล้องหลังนะครับก็ลำบากหน่อยนะครับเพราะว่าเวลามันหนีบเนี่ยมันหนีบข้างหน้าใช่ไหมมันหนีบตรงจอเนี่ยเวลาเราเล็งจอก็เล็งลำบากนิดนึงแต่ก็พอใช้ได้แหละก็โอเคอยู่ นะครับ ไม่มีปัญหาอะไรก็สรุปแล้วก็ไอ ไฟเซลฟี่กับขาตั้งเนี่ยนะก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสินค้าที่โอเคเลยทีเดียวนะครับ ไฟสว่างดีแล้วก็ใช้กับ power bank ได้ใช้กับอะแดปเตอร์ได้นะครับ ก็คือคุณไปนอกสถานที่อย่างเงี้ยจะไปถ่ายงานอะไรอย่างเข้าป่งเข้าป่าอะไรที่ไม่สะดวกที่จะหาแหล่งจ่ายไฟเนี่ยคุณก็ใช้ power bank ได้นะครับ ก็คิดว่าน่าจะอยู่ได้นานเป็นชั่วโมงแหละก็ขึ้นอยู่กับความจุ power bank ของคุณว่าจะสักเท่าไหร่ประมาณนั้นนะ โดยสรุปแล้วก็ถือว่าผ่านนะครับ เจ๋งอ่าโอเคนะครับ และสำหรับการรีวิววันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าใครอยากได้เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างวิดีโอนี้ก็เข้าไปสั่งซื้อกันได้ใน ลาซาด้า เลยนะจ๊ะ เลือกได้เลยว่าจะเอาไฟขนาดเท่าไหร่นะครับ ประมาณนั้น โอเคครับ ไปแล้วครับ